นะครับ เมื่อมีแรงดันมากๆไฟก็จะยิ่งพุ่งออกไปมากเยอะ นะ วิธีการก็คือ
บุ้มโหนั่งสมาธิอะ ไม่ใช่
อันนี้ก็ดูเราเพื่อนๆเรา ก็คือเราก็มาจุดที่หัวแก๊สนะครับที่หัวแก๊สนะครับ ครับ เมื่อเราปิดได้แล้วมันก็จะดับเมื่อเราไม่มีเชื้อเพลิงให้มันอ่ะมันจะดับ อ่าตบมือให้เพื่อนๆหน่อย ปิดต้องปิดให้เร็วนะครับต้องรีบเราต้องรีบปิดเพราะว่ายิ่งปล่อยทิ้งเวลานานมันจะร้อน เราจะไม่สามารถปิดได้ อ่า อ่าน้องๆผู้หญิงมีใครสนใจไหม อ่านะเราจะได้รู้ว่าเกิดเหตุที่บ้านเรานะครับเราจะได้บอกพี่ๆบอกพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่เราได้ การไม่ให้มันดับ มันก็ยิ่งจะร้อนมากเราไม่สามารถที่จะปิดได้ นะ อ่าตบมือให้เพื่อนๆหน่อยครับ
ตั้งไว้ยังหลับตา มันยิ่งเปิดอะเมื่อกี้ ยิ่งเปิดอะเมื่อกี้ เราไปยิ่งเราไปเปิดทำไมอะ น้องไปเปิดอะ น้องไปเปิดพี่เห็นอยู่น้องเปิดขวา
เมื่อเราปิดกั้นทางเดินของแก๊สได้นะฮะเราปิดกั้นทางเดินแก๊สได้ไฟก็จะไม่ติดนะจะไฟที่จะลุกลามจะดับ
ท้องฟ้าครัว
อ่าผมให้เพื่อนๆหน่อยครับ
ท้องฟ้าครัว
มาแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดู อย่างนี้นะครับกรณี กรณีสายหลุด นะครับอ่าดูดูที่พี่ๆเขานะครับใช้นิ้วชี้ นะฮะ ดับได้เลย ดับมือเปล่าได้เลย อ่าครับ อ่าน้องๆดูดูเพื่อนๆด้วยนะครับ นะครับ วิธีการก็คือ อ่าเราสามารถที่จะใช้ เราที่สามารถที่จะใช้นิ้วมือเข้าไปอุดอุดท่อ ท่อทางออกของแก๊สได้เลยนะ
ไม่ร้อนอ่ะ
นะครับ
มันร้อนแค่มือ
ครับ อ่าปิดปิดไปเลยนะครับเมื่อเราปิดทางเดินของแก๊สไฟก็จะดับเช่นเดียวกันเช่นเดียวกันกับเมื่อครั้งแรกแต่ครั้งแรกเราไม่สามารถที่จะเอามืออุดได้เพราะท่อมันใหญ่ ดังนั้นในลักษณะ
ยังทำได้เลยนะเออ
ครับ อ่า นะครับ ระวัง
อุดแน่นเลย
อ่า
เออ
อุดอุดไว้เลยอุดลงไปอุดเลยลูกอ่าใช้นิ้วชี้อุดไปที่รูที่ปลายเลยอ่า
เอากลัวดิ
ยับมือ ปิดเลยปิดเลยลูกปิดปิดทีเดียวปิดปุ๊บ
เฮ้ย
อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก ระวัง เดี๋ยวจะลามมือไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร สั่นสั่นครับสั่นกันนี่
อุดไปเลยจิ้มปิดรูไปเลยดิเดี๋ยวไปรอรอมันก็ร้อน
ปิดเดียวเออปิดเลยปิดที่รูเลยปิดอยู่เลยปิดปิด อ่า
วิ่งไปข้างหลังลูกวิ่งไปข้างหลัง
เออไม่ต้องไม่ต้องยื่นมือเข้าไปเอานิ้วไปอย่างเดียวปิดปิดที่ปลายอย่างเดียวเลยลูก
อุดดิกดกดไป
ปิดไปอุดเลย
อย่าไปรอ เอาจับมือกด <laughs> นั่นต้องจับมือกด
นะเอาเข้าไปเราเราไม่ต้องรอถ้าเรายิ่งรอมันยิ่งร้อนมันจะร้อน
กดแรงๆ
อย่าไม่ต้องยื่นมือเข้าไป
เอาพอพอ
พวกเราจะยกไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเราให้พี่ๆเขาสาธิตให้ดูก่อน นะใช้ถังดับเพลิง ลักษณะเช่นนี้นะเดี๋ยวลองลองดูนะครับพวกเราเดี๋ยวลองลองดูไว้นะครับเดี๋ยวพี่ๆเขาสาธิตให้ดูวิธีการดับเราก็ดับเข้าไปทางเหนือลม นะเข้าไปใกล้ กดหัวฉีด ครั้งเดียวหยุด นะครับ